จ้า มาเปิดผอบเบิ่ง เฮาบ่มมันอ้อยพันธุ์ บ่มท่อนพันธุ์ไว้พี่น้อง เบิ่งรากเพิ่นสิส่ำใดแล้ว โอ้ รากดีขนาดพี่น้อง บ่งบอกว่าอีกไม่เกินสองวันสามวันเราต้องได้ลงปลูกห้าสิบหลุมเด้อจ้านี่ เต็มถังนี่พี่น้อง ถังสองร้อยลิตร ร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตรก็นี่ ถัง ถังร้อยลิตรหรอวะจ้าพี่น้อง อืม ประมาณห้าสิบหลุมปลูก รากเดินดีเด้อจ้า หน่อกำลังออกเลย เพิ่นก็สิทยอยออก วิธีการบ่มก็บ่ได้ใช้สารเร่งรากอิหยังแนวใดเด้อจ้า บ่มธรรมดาเลย แต่ว่าก็คอยเอาน้ำพรมเพิ่น นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิชื้นลงข้างล่างเองเนาะ แบบนี้จ้ะ ถึงเวลาก็เอาลงปลูกได้เลย เพราะว่าเราบ่ได้เร่งรีบอิหยังในการเกิดรากของเพิ่น มันสิพอดีกับที่เราว่างพอดีจ้ะพี่น้อง อีกสองสามมื้อเราก็เดี๋ยวไปเตรียมหาหม้องลงไว้จ้ะ